นึกน้อมภาพของพระเดชคุณหลวงปู่ทองคำ ที่เราคุ้นเคย ที่เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะเอาบุญกับท่าน จะไปเชื่อมสายบุญกับท่าน ให้นึกถึงท่านอย่างง่ายๆ อย่างสบายๆ โดยจิตอันเลื่อมใส ในพระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ว่าบุคคลเช่นท่านเป็นบุคคลอันเลิศ บุคคลอันประเสริฐ ที่มีหัวใจยิ่งใหญ่ จะมุ่งปราบมารประหารกิเลสให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ จนกระทั่ง หมดมารเลย นึกถึงท่านอยู่ที่กลางกาย ให้ท่านนั่งสมาธิคุมบุญให้กับเรา หรือทำความรู้สึกว่า มีท่านอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพราะถ้าเรานึกถึงท่าน ท่านก็จะได้นึกถึงเรา จะได้เชื่อมสายบุญให้กับพวกเราทั้งหลาย ท่านก็จะได้คุมบุญให้กับเรานะ แม้แค่ทำความรู้สึกว่ามีท่านอยู่ ในกลางกาย อายตนะของใจเราก็ไปเชื่อมถึงท่านแล้ว อาราธนาให้ท่านรวบเอาเราไว้ในกลางกายท่าน แล้วก็จะสะสาง ธาตุธรรมดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศธาตุในตัวของเรา เห็นจำคิดรู้ของเรา หรือกายและใจของเราเนี่ย ให้สะอาดให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น เก็บธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ออกไป ธาตุไม่บริสุทธิ์ซึ่งเป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ทรมานของชีวิต อุปสรรคของชีวิต ท่านก็จะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆสะสางไป ด้วย วิชาธรรมกายของท่าน ที่ท่าน เชี่ยวชาญ ก็จะค่อยๆสะสาง ธาตุธรรมเห็นจำคิดรู้ให้สะอาด ให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งกายของเราเนี่ยมันใส ใจก็ใส กระทั่งใส เป็นแก้วเป็นรัตนะ ใส บริสุทธิ์ ไปทุกกายเลย กายที่ใสใจที่ใสนี่แหละ เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ทั้งในปัจจุบันนี้ อนาคตการไปภาพข้างหน้า